สวัสดีค่ะ พบกับบ้านสวนอันดานะคะ วันนี้คัดบอนสีสวยๆมาแบ่งปันให้กับทุกท่านนะคะ ที่มีใจรักและชื่นชอบในบอนสีนะคะ ก็ของเรานะคะ บ้านสวนอันดาเป็นแพ็คลงกล่องให้อย่างดีนะคะ จะส่งให้ทางไปรษณีย์ไทย จะมีค่าส่งนะคะอยู่ที่ 60 บาท ถ้าลูกค้าสั่งซื้อ 5 ต้นขึ้นไป จัดส่งให้ฟรีนะคะ ไม่คิดค่าส่ง แล้วก็ของทางบ้านสวนอันดา จะไม่มีเก็บเงินปลายทางนะคะ ในรอบนี้ขออนุญาตจัดส่งให้เป็นเช้าวันจันทร์ที่ 1 เมษายน 2567 ไม้ที่ลูกค้าเลือกนะคะ จะได้ต้นในคลิปเลยนะคะ ก็จะไม่มีการเปลี่ยนหรือสลับต้นให้กระถางนะคะ ไม้จะอยู่ในขนาดกระถาง 5.5 ถึง 6 นิ้ว อาจจะมีความคลาดเคลื่อนบ้างนะคะ ท่านที่สนใจสั่งซื้อก็สแกนเพื่อแอดไลน์นะคะ อยู่ที่มุมซ้ายล่างหรือว่าแอดไลน์จากเบอร์โทรก็ได้ค่ะ ส่วนท่านไหนที่ไม่สะดวกแอดไลน์หรือแอดไลน์ไม่ได้นะคะ ก็โทรมานะคะที่เบอร์ 0809488283 นะคะ ฝากทุกท่านนะคะที่เพิ่งผ่านเข้ามารับชมช่องบ้านสวนอันดา ช่วยกดติดตามไว้ด้วยนะคะ เผื่อวันใดวันหนึ่งนะคะ ชอบต้นไหนมีโอกาสก็ค่อยมาอุดหนุนกันนะคะ ขอชี้แจงทำความเข้าใจนิดนึงนะคะ เนื่องจากบอนสี เป็นไม้ประเภทไม้โชว์ใบนะคะ ไม้ประเภทไม้ด่างในระหว่างการขนส่ง ก็อาจจะมีการช้ำน้ำหรือขอบใบไหม้ได้นะคะ บางกระถางบางต้นก็จะมีการเอียงเอนหาแสงบ้าง แล้วก็จะมีการทิ้งใบบ้าง ซึ่งเป็นธรรมชาตินะคะของไม้ใบ เดี๋ยวเขาก็จะผลิใบใหม่ขึ้นมาทดแทนใบเก่านะคะ แล้วก็เมื่อได้รับบอนสีแล้วนะคะ ให้พักไม้ไว้ก่อนนะคะ ให้ไม้ฟื้นตัวสัก 3-4 วันในที่ร่ม อย่าเพิ่งรีบนะคะ เปลี่ยนกระถางใหม่ ดูสภาพดินนะคะ ประมาณ 1-2 สัปดาห์ค่อยเปลี่ยนนะคะ มาเริ่มต้นแรกกันนะคะ อันนี้พอดีว่าเราถ่าย โดยใช้ไฟช่วยนะคะ ตอนกลางคืน <laughs> ต้นแรกนะคะ นางสุชาดา อันนี้เป็นไม้แยกหน่อนะคะ ต้นไซส์ใหญ่เลยค่ะ เอียงขนาดกระถางให้ดูเลยด้านข้าง อันนี้จะเป็นอีกหนึ่งหน่อนะคะ แยกหน่อมาแล้วก็จะมีหน่อใหม่เกิดขึ้น กระถางนี้นางสุชาดามี2ต้นนะคะ ให้ราคาที่ 170 บาทค่ะ ท่านไหนที่ชื่นชอบนะคะ เอาไปทำฟอร์มกอได้เลย เดี๋ยวเขาก็แตกหน่อมาเพิ่มอีก ต้นถัดมานะคะ ณเมืองนนท์เป็นไม้ด่างสวยค่ะ ต้นนี้หน้าด่างสวยมาเลย เปิดมาหน้าเหลืองทองมาเลยนะคะ แล้วก็ใบนี้ ก็จะเป็นด่างขาวปนนะคะ ชมพู ด่างสวยทุกใบเลยค่ะ ต้นไซส์ใหญ่นะคะ ณเมืองนนท์กระถางนี้ให้ราคาที่ 170 บาท ไซส์ฟอร์มสวยๆเลยนะคะ แสงเวลาถ่ายกลางคืนก็จะสีเงาๆขึ้นนะคะ สีจริงจะสดกว่าในกล้องเยอะค่ะ ต้นถัดมานะคะมณีมรกตจะเป็นไม้ด่างแล้วก็กัดสีด้วย ต้นนี้ค่อยๆกัดสีนะคะนี่ค่ะ จะติดด่างขาวด่างเหลืองมาเลย พื้นเขาจะค่อยๆกัดเป็นสีชมพูเข้มสวยมากนะคะ อันนี้เป็นหลอดใหม่นะคะ ยังกางไม่สุด ก็มณีมรกตกระถางนี้ให้ราคาที่ 150 บาท ก็เอาไปเลี้ยงรับแสงแดด ต้นนี้นะคะสามารถรับแดดได้ในปริมาณจัดได้เลยค่ะ เขาจะกัดสีออกมาสวยมากๆ ต้นถัดมานะคะ ไม้เก่าต้นนี้เป็นไม้ป้ายนางรากสดเทวีนะคะ ป้ายมาสวยทุกใบเลยค่ะ ไม้เริ่มจะสร้างหัวนะคะสำหรับนางรากสดเทวีนี้นะคะ ไซส์ก็ล้นกระถาง 6 นิ้วไปเยอะมากค่ะ ให้ดูความป้ายสวยๆนะคะ ดูขนาดด้านข้างค่ะ ไซส์ไม่เล็กเลย นางรากสดเทวีกระถางนี้นะคะ ให้ราคาที่ 150 บาทนะคะสำหรับกระถางที่ 1 เป็นเขียวแดงนะคะ กระถางนี้ มาถึงกระถางที่ 2 ก็ฟอร์มสวยๆเลยนะคะ นี่นะคะ ป้ายมาสวยแบบนี้เลย เดี๋ยวถ้าหัวเริ่มแก่ขึ้นนะคะ ใบเขาก็จะขึ้นเป็นลายไทยเลย ให้ดูความป้ายนะคะ สวยทุกใบป้ายมาฮับๆเลยค่ะ ขนาดไซส์ฟอร์มสวยเลย ให้ราคากระถางที่ 2 เท่ากันนะคะ ที่ 150 บาทค่ะ มาถึงนางรากสดเทวีกระถางที่ 3 ต้นนี้ก็กัดสีขึ้นลายมาแล้วนะคะ ต้นจะใหญ่กว่า 2 ต้นเมื่อกี้ขึ้นมานิดนึง ก็ไม้สร้างหัวแล้วเรียบร้อยนะคะ นางรากสดเทวีกระถางที่ 3 นะคะ ต้นไซส์ใหญ่เลย ให้ราคาที่ 170 บาทค่ะ ท่านไหนที่ชื่นชอบไม้ป้ายสวยๆ แล้วก็เลี้ยงนอกตู้ง่ายๆนะคะ เป็นอีกหนึ่งต้นที่แนะนำเลยค่ะ ถัดมานะคะ ไม้ป้ายตัวนี้ ท้าวหิรัญพนาสูรนะคะ เป็นไม้ป้ายสวยๆ แล้วก็หนูทำจำนวนได้ค่อนข้างน้อยค่ะ ที่จะให้ได้ป้ายสวยๆมา ต้นนี้สูงใหญ่มากเลยค่ะ ก็เป็นไม้ที่สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้ดี แล้วก็จะช่วยกดฟอร์มให้เขาเตี้ยลงนะคะสำหรับการเลี้ยงนอกตู้เดี๋ยวไม้จะค่อยๆปรับตัว ท้าวหิรัญพนาสูรนะคะ กระถางนี้ให้ที่ 180 บาทค่ะ ถัดมานะคะ ปราสาททองค่ะ ไม้กัดสีฟอร์มสวย ทรงใบเขาจะเรียงเป็นชั้นๆเลย ไซส์ใหญ่มากนะคะ ล้นกระถาง 6 นิ้วไปมากๆเลย ให้ดูขนาดด้านข้างนะคะ ให้ราคาปราสาททองกระถางนี้ที่ 150 บาท อันนี้รับแดดจัดได้เลยนะคะ ต้นต่อมาเจ้าจักรพรรดิค่ะ ด่างสวยๆค่ะ มาเป็นกอเลยนะคะ นี่เป็นกอธรรมชาติเลย เพราะว่าหัวโตแล้วด้วยค่ะ ด่างสวยๆ แล้วก็ป้ายสวยทุกใบเลยค่ะ อันนี้ถ้าเลี้ยงแดดจัดนะคะ พื้นเขาจะออกเป็นสีแดงอมส้มๆสวยมากๆค่ะ ในส่วนของความด่างนะคะ ก็จะเป็นสีชมพูสวยมากนี่นะคะ ต้นใหญ่มากเลย เจ้าจักรพรรดิกระถางนี้ให้ราคาที่ 200 บาทค่ะ ไม้ตัวนี้สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้อย่างดีมากเช่นกันนะคะ ถัดมาไม้ใบกลมนะคะ ไม้พื้นแดงกระดูกดำแล้วก็ทรงใบกลมๆแบบนี้เลย เรียกทรัพย์นะคะ ชื่อดีดีค่ะ ใบใหม่หลอดใหม่ยังกางไม่สุดนะคะ ต้นนี้แนะนำให้เลี้ยงนอกตู้หรือรับแดดได้เลยนะคะไซส์โตๆแบบนี้ไม้มีหัวแล้วค่ะ ไม้ต้นนี้อายุปีกว่าแล้ว ให้ราคาเรียกทรัพย์กระถางนี้ที่ 150 บาทค่ะ มาดูไม้กัดสีอีกตัวหนึ่งนะคะ แก้วมณี แก้วมณีจะเป็นไม้ใบยาวนะคะ การกัดสีเขาใบนี้เรียกว่าเริ่มกัดสีมาฮาฟครึ่งใบเลยค่ะ เป็นไม้ที่ฟอร์มใบสวยแล้วก็กัดสีสวย กัดแดงเต็มใบเลยนะคะ จะเว้นขอบขอบเขียวไว้ให้ สำหรับแก้วมณีกระถางนี้ให้ราคาที่ 180 บาทเนี่ยค่ะ ไม้ประเภททรงใบยาวนะคะ เขาก็จะมีการกัดสีแล้วก็จะมีหูที่ใต้ใบด้วย เป็นไม้ฟอร์มสวย ใบดกเรียงเป็นชั้นเลยค่ะสำหรับไม้ตัวนี้ มาถึงไม้ป้ายอีกตัวหนึ่งนะคะ ท้าวรำไพค่ะ ป้ายสวยๆทุกใบเลยนะคะ สีจริงนะคะจะออกชมพูอมแดงเลยค่ะ อันนี้ถ่ายตอนมืดๆนะคะ ใช้แสงไฟช่วยมันก็จะออกเป็นสีหม่นๆแบบนี้หน่อยเนาะ ต้นขนาดไซส์โตแล้วก็เป็นไม้มีหัวแล้วด้วยค่ะ ป้ายมาสวยๆแบบนี้เลย แล้วก็มีหน่อมาอีกหนึ่งหน่อนะคะ เป็นธรรมชาติเลย ไซส์แม่พันธุ์เลยนะคะ ท้าวรำไพกระถางนี้ป้ายสวยๆให้ที่ 180 บาทค่ะ ลักษณะใบเขาจะขึ้นเงาๆนะคะ และต้นถัดมาไม้ป้ายเช่นกันค่ะ เป็นไม้ป้ายสวยแล้วก็โชว์กระดูกเส้นกระดูกสวยมากค่ะ ไม้ต้นนี้นะคะ วิจิตรจินดาสามารถเลี้ยงรับแดดนะคะ จะขึ้นสีชมพูอมแดงสวยมากๆ ตัดกับเส้นกระดูกที่มีความเข้มของเขานะคะ ให้ราคาวิจิตรจินดากระถางนี้ที่ 160 บาท ไซส์ใหญ่มากๆค่ะ ดูขนาดด้านข้างเทียบจากขนาดกระถางนี่ค่ะ ถ่ายให้ดูปากกระถางได้เลยว่าฟูๆล้นๆเลย ยิ่งเลี้ยงนอกตู้ยิ่งสวยนะคะ ไม้ต้นนี้ มาถึงชายชนค่ะ ป้ายสวยๆ แล้วก็ไซส์โตๆ ป้ายแดงสวยทุกใบเลยค่ะ ชายชนต้นนี้นะคะ อายุ 11 เดือนแล้วค่ะ มีหัวแล้วแน่นอนนะคะนี่ค่ะ ขนาดด้านข้างนะคะ เป็นไม้ป้ายสวยๆที่คนนิยมตลอดเลย ให้ราคานะคะ ชายชนกระถางนี้ที่ 200 บาทค่ะ มาดูไม้กัดสีอีกต้นหนึ่งนะคะ หลวงพ่อพูน การกัดสีเขานะคะ จะกัดเป็นสีชมพูสวย เรียกได้ว่าสวยทุกใบเลยค่ะ ฟอร์มแล้วก็ทรงใบเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ จะขึ้นขอบใบจะขึ้นหยักเป็นริ้วๆแบบนี้เลย ฟอร์มสวยมากค่ะ เดี๋ยวเขาจะสีชมพูสวย สำหรับหลวงพ่อพูนกระถางที่ 1 ให้ที่ 180 บาทค่ะ มาถึงหลวงพ่อพูนกระถางที่ 2 นะคะ ก็ฟอร์มสวยไม่แพ้กันเลยค่ะ เดี๋ยวเขาจะกัดสีมาสวยมากๆนะคะ ต้นนี้ถ้าท่านไหนเคยเห็นนะคะ ที่สวนเคยลงให้ชมไว้นะคะ หลวงพ่อพูนกระถางที่ 2 ก็ราคาเท่ากันค่ะ 180 บาท ไซส์ฟอร์มสวยๆ ฟูล้นกระถาง 6 นิ้วไปเลยค่ะ อันนี้ถ้าจัดทำฟอร์มกอได้จะยิ่งสวยมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ถัดมาเป็นไม้ด่างแล้วก็กัดสีด้วยนะคะมณีจันทร์มณีจันทร์จะเป็นไม้ด่างให้ด่างขาวด่างเหลืองนะคะ การกัดสีก็พื้นใบจากเขียวๆนะคะ จะเปลี่ยนเป็นสีชมพูไซส์โตๆนะคะ แล้วก็ด่างสวยมากด้วย มณีจันทร์กระถางนี้ด่างสวยเลยค่ะ ให้ราคาที่ 180 บาทค่ะ มณีจันทร์กระถางที่ 2 ก็ด่างมาสวยทุกใบเลยค่ะ เดี๋ยวพื้นใบจะกัดสีชมพูทั้งหมดเลยนะคะ ก็จะมีเปิดหน้าด่างเหลืองด่างขาวสลับกันมานะคะ รับประกันได้ว่าด่างดีแบบนี้แน่นอน ให้ราคามณีจันทร์กระถางที่ 2 เท่ากันนะคะที่ 180 บาทค่ะ มาถึงไม้ด่างอีกตัวหนึ่งค่ะมณีล้อมเพชรจะเป็นหน้าแผลง อันนี้เป็นไม้มีหัวแล้วนะคะ นี่ใบใหม่ ยังกลางไม่สุดเลยนะคะ ใบแข็งละ ไม้ตัวนี้ถ้ายังเล็กนะคะ ใบเขาจะบาง แต่เมื่อโตขึ้นได้อายุหัวนะคะ ใบจะแข็งมาก นี่นะคะ ขนาดด้านข้างไซส์โตเลยค่ะ เอาไปเปลี่ยนกระถางทำแม่พันธุ์ได้เลย อายุนานแล้วนะคะ ต้นนี้น่าจะประมาณ 8 เดือนให้ที่ 250 บาทค่ะ มาถึงกระถางที่ 2 นะคะมณีล้อมเพชรแผลง เปิดด่างมาสวยๆเช่นกันค่ะ น่าจะชมพู อันนี้จะเป็นใบใหม่นะคะ จะติดด่างเหลืองๆมา ใบนี้จะฟอร์มใบดกกว่ากันนะคะ ก็ให้ราคาเท่ากันค่ะที่ 250 บาทค่ะ ดูนะคะไซส์ฟอร์มสวยๆแบบนี้เลย ต้นถัดมาค่ะ ตับวันนะคะ ต้นนี้วันเสาร์ค่ะ วันเสาร์จะเป็นไม้ใบกลมสีสวยออกแดงดำนะคะ จะมีเม็ดบนพื้นใบด้วยนะคะ ลองสังเกตดูนะคะ อันนี้อาจจะยังเห็นไม่ชัดนะคะ เดี๋ยวเขาจะเปิดขึ้นมา น่าจะยิ่งชัดยิ่งขึ้น ฟอร์มอยู่ในกระถางขนาด 6 นิ้วนะคะ วันเสาร์กระถางนี้ให้ราคาที่ 160 บาทค่ะ ไม้ใบกลมน่ารักน่ารักแบบนี้เลย ต้นถัดมานะคะ เป็นไม้โชว์กระดูกค่ะ ไม้เก่าสวยมากค่ะ ต้นนี้มีชื่อว่า10หมื่นนะคะ เป็นไม้โชว์กระดูกเส้นกระดูกจะสวยถักทอทั้งใบเลยค่ะ แล้วก็พื้นใบจะเปลี่ยนเป็นสีชมพูเข้มเรื่อยๆนะคะ เมื่อได้อายุหัวขอบใบจะขึ้นหยักเป็นริ้วนะคะ10หมื่นกระถางนี้ให้ราคาที่180 บาทค่ะ ไม้ไซส์ฟอร์มสวยเลยค่ะ ต้นถัดมานะคะ อสงไขยค่ะ อสงไขยป้ายสวยๆ ความป้ายของเขาจะเป็นสีเขียวเข้มนะคะ ต้นนี้เป็นไม้หัวนะคะ ดูนะคะ การกัดสีเขาใบจะปูดๆแบบนี้เลย ต้องเรียกแบบนี้นะคะ นี่จะเป็นหน่อเขานะคะ ในกระถางนี้จะได้ไปทั้งหมด 2 ต้นค่ะ อสงไขยกระถางนี้ให้ราคาที่ 180 บาทค่ะ อสงไขยจะเป็นไม้ค่อนข้างชอบแดดนะคะ ถ้าเลี้ยงแดดน้อย พื้นใบจะไม่ค่อยกัดสีชมพูนะคะ จะได้ออกหน้า เขียวอ่อนๆนะคะ ต้นถัดมาไม้ป้ายสวยอีกต้นหนึ่งค่ะ สวยหวานๆเลยนะคะ ความป้ายเขาจะเป็นสีชมพูสวยแบบนี้เลย เลี้ยงนอกตู้นะคะ สีของเจ้าสาวความป้ายเขาจะชมพูมากๆเลย หลอดใหม่ใบใหม่มาแล้วนะคะ อันนี้ก็ล้นกระถางเลย ให้ราคาเจ้าสาวกระถางนี้ที่ 160 บาท เจ้าสาวนี้ทำจำนวนให้ได้ป้ายก็ได้น้อยอยู่นะคะ มาถึงต้นถัดมานะคะ เป็นไม้กัดสีไม้เก่าตัวนี้มีชื่อว่าสายพระเนตรค่ะ เดี๋ยวเขาจะกัดสีเต็มใบนะคะ พื้นจะเปลี่ยนเป็นสีแดงเต็มเลยค่ะ ตัดกับเส้นกระดูกนะคะ จะออกบางต้นก็จะเป็นขาวเขียวนะคะ ทรงใบสวยแล้วก็ฟอร์มสวยมาก ต้นนี้ไม้สร้างหัวแล้วนะคะ สำหรับสายพระเนตรกระถางนี้ให้ที่ 250 บาทค่ะ ให้ดูขนาดฟอร์มนะคะ หนูเคยลงตัวอย่างให้ดูอยู่นะคะ สายพระเนตรเมื่อโตเต็มฟอร์มจะสวยมากๆเลย สำหรับต้นถัดมานะคะ เป็นตับราศีค่ะ ต้นนี้ราศีมีนเปิดใบใหม่มาด่างสวยมากๆค่ะ ใบนี้ก็เดี๋ยวเขาจะมีด่างเข้าออกเหลืองๆ ก็คือเป็นหูสีทองนะคะ ไซส์โตเลยนะคะ ราศีมีนกระถางนี้ให้ราคาที่ 200 บาทค่ะ ก็เป็นไม้ที่ทำให้ด่างสวยได้จำนวนค่อนข้างน้อยค่ะ วันนี้คัดมาแบ่งให้ 1 กระถางนะคะ มาดูไม้กัดสีตัวนี้ไม้เก่านะคะ นางกิรินีเทวีค่ะ จะกัดสีที่พื้นใบเป็นสีชมพูอมส้มๆสวยมากๆเลยค่ะ ต้นนี้นะคะ นางกิรินีเทวีให้ที่ 160 บาทค่ะ ดูจากความสูงของกระถางขึ้นไปได้เลยนะคะ ไม้ ก็สร้างหัวแล้วเลี้ยงนอกตู้ได้แน่นอนค่ะ ต้นถัดมาไม้เหลืองนะคะ เป็นเหลือง เลมอนนะคะ ออกสีเขียวอ่อนๆนะคะ เม็ดแดงบนพื้นสวยมากๆ เป็นไม้ใบไทยที่เป็นทรงป้อมนะคะไซส์ใหญ่มาก ต้นนี้นะคะมีชื่อว่าทุ่งรัตนาค่ะ ไซส์โตๆแบบนี้เลยสำหรับทุ่งรัตนากระถางนี้นะคะ ให้ราคาที่ 170 บาทค่ะ มาถึงไม้ด่างนะคะต้นนี้เมืองเกาะเกร็ดค่ะเป็นเจน2นะคะความเป็นเจน2นะคะดูนะคะด่างสวยมากเปิดใบใหม่มาเปิดด่างเหลืองเลยไม้ที่เปิดด่างมาเหลืองๆแบบนี้นะคะเมืองเกาะเกร็ดต้นนี้สร้างหัวแล้วใบนี้ก็ด่างนะคะ ท่านไหนที่ได้ไปต้องขอบอกว่าต้นไซส์ใหญ่มากๆใหญ่มากเลยค่ะดูขนาดด้านข้าง อันนี้ก็เอาไปทำแม่พันธุ์ได้เลยนะคะ เมืองเกาะเกร็ดกระถางนี้ให้ราคาที่220 บาทดูความใหญ่แล้วก็ด่างสวยเขานะคะ กระถางถัดมาต้นนี้นะคะเป็นมณีล้อมเพชรค่ะ อันนี้จะเป็นหน้าเดิมนะคะเนี่ยค่ะจะเป็นด่างชมพูมาแบบนี้เลยใบใหม่นะคะเปิดด่างมาสวยด่างชมพูแล้วก็จะมีด่างเหลืองทองเข้าด้วยใบนี้ก็ด่างนะคะต้องบอกว่าต้นนี้ไซส์ฟอร์มใหญ่โตมากๆล้นกระถาง6นิ้วแบบนี้เลยเอาไปก็ต้องเปลี่ยนขึ้นกระถาง10นิ้วได้เลยค่ะอันนี้แพ็คไปให้อย่างดีแน่นอนนะคะ มณีล้อมเพชรกระถางนี้ให้ราคา ที่180 บาทเบามากๆค่ะ ถัดมานะคะเป็นไม้ด่างป้ายอีกต้นหนึ่งชื่อว่าพรเจ้าสัวค่ะพรเจ้าสัวเป็นไม้ที่ทำให้ด่างแบบนี้ได้จำนวนน้อยนะคะวันนี้มีแบ่งให้1ต้นค่ะเป็นด่างชมพูอมส้มๆเลยเดี๋ยวเขาก็จะเปิดหน้าด่างสลับมานะคะหลอดใหม่กำลังมาแล้วค่ะนี่ค่ะไซส์โตๆเลย พรเจ้าสัวกระถางนี้ให้ราคาที่180 บาทค่ะ มาถึงไม้ด่างอีกตัวหนึ่งค่ะเป็นไม้ใบไทยด่างสวยเลย ต้นนี้นะคะมีชื่อว่ารัตนรุ่งเรืองดูความนะคะด่างสวยเขานะคะด่างชมพูแดงมาเลยค่ะอันนี้เป็นใบใหม่นะคะยังกลางไม่สุดเปิดหน้าด่างมาชัดเจนเลยไซส์จะค่อนข้างโตมากๆเลยนะคะสำหรับรัตนรุ่งเรืองกระถางนี้ ให้ราคาที่180 บาทไซส์โตมากๆนะคะคุ้มค่ามากเลยเอาไปก็แนะนำให้พักไม้ไว้นะคะประมาณสัก 1-2 อาทิตย์นะคะอย่าเพิ่งรีบเปลี่ยนกระถางนะคะเพราะว่าระหว่างที่ไม้เดินทางกับรถขนส่งนะคะเขาจะผ่านความร้อนสูงแล้วก็ค่อนข้างจะอ่อนเพลียมาก ต้นถัดมาค่ะรัตนรุ่งเรืองกระถางที่2นะคะด่างมาสวยๆแบบนี้เลยดูนะคะใบนี้ด่างชมพูมาแบบนี้ใบนี้ด่างชมพูทั้งใบแต่ว่าไม่ด่างเผือกนะคะแล้วก็พิเศษค่ะดูนะคะในกระถางจะมี หน่ออีกหนึ่งหน่อด่างสวยมากเช่นกัน ต้องแจ้งก่อนนะคะว่าอันนี้ใบล่างๆก็อาจจะทิ้งไปบ้างนะคะ รัตนรุ่งเรืองในกระถางนี้มี2ต้นนะคะให้ราคาที่180 บาทค่ะ มาถึงไม้ป้ายอีกต้นหนึ่งค่ะองค์หญิงทอฝันป้ายมาสวยๆต้นนี้นะคะ เป็นหน้าแดงๆเลยถ้าเลี้ยงนอกตู้สีสันจะจัดจ้านมากเลยค่ะดูความป้ายของเขานะคะ ฟอร์มใบดกๆแบบนี้เลย สำหรับองค์หญิงทอฝันกระถางที่1ให้ราคาที่160 บาทค่ะ ดูขนาดและไซส์ฟอร์มเขานะคะฟอร์มจะเป็นพุ่มๆสวยเลยนะคะ องค์หญิงทอฝันกระถางที่2ค่ะ ก็ป้ายมาสวยๆแบบนี้เลย ไม้ป้ายนะคะ เขาป้ายแล้ว เดี๋ยวเขาก็จะสลับหน้ากันมานะคะ บางใบอาจจะป้ายน้อย แต่ว่ารับประกันได้ว่าไม่หลุดป้ายแน่นอนค่ะ องค์หญิงทอฝันกระถางที่2ก็ให้ราคาเท่ากันนะคะ ที่160 บาท รับประกันได้ว่าโตมาสวยแน่นอนค่ะ ถัดมานะคะ ไม้ป้ายอีกชิ้นกันค่ะต้นนี้พื้นจะเป็นสีขาวนะคะ ความป้ายจะเป็นสีเขียวเข้มๆ แล้วก็เมื่อโตเต็มที่นะคะ เดี๋ยวเขาจะค่อยๆกัดเม็ดสีชมพูขึ้นมาสวยมาก ไซส์ฟอร์มโตล้นกระถาง 6 นิ้วแบบนี้เลยนะคะ กิตติมาศเจ็ดจิรานะคะ กระถางนี้ ให้ราคาที่ 230 บาท เป็นไม้หน้าสวยค่ะ ต้นถัดมานะคะ สีกาญจนาภิเษกเจน2ค่ะ เป็นไม้ ที่จะเป็นป้ายสีเขียวนะคะ พื้นใบเมื่อได้อายุนะคะ จะกัดเม็ดสีขาวๆขึ้นมาที่พื้นใบเลยนะคะ ขนาดและไซส์ฟอร์มด้านข้างนะคะสำหรับสีกาญจนาภิเษกเจน2ให้ราคาที่200 บาทค่ะ เจน2ก็คือน่าจะออกหวานๆชมพูอมส้มๆนะคะ ต้นถัดมา เทพดารานะคะ บอนกาบต้นนี้นะคะ จะมีแข้งน่ารักน่ารักด้วยสามารถเลี้ยงนอกตู้แข้งก็จะไม่หลุดนะคะ ดูลวดลายบนใบของเขานะคะ ใบเขาจะค่อนข้างแข็งแล้วก็เส้นกระดูกสวยมากเลย อันนี้เป็นใบใหม่นะคะ เทพดาราต้นนี้เป็นไม้หัวลงปลูกแล้วก็ฟอร์มใหม่นะคะ ให้ราคาเทพดารากระถางนี้ที่200 บาทค่ะ รับประกันเลยนะคะ ไม้ตัวนี้นะคะสำหรับเทพดาราเป็นไม้ที่สวยมากๆ สีสันจะยิ่งชมพูสดขึ้นเรื่อยๆเลย ต้นถัดมาค่ะ อันนี้จะเป็นไม้กัดสีนะคะ อสูรโลกันค่ะ ไซส์ฟอร์มล้นกระถาง 6 นิ้วค่ะ อันนี้ ก็สำหรับไม้ที่เป็นใบหอกหรือว่าใบไผ่นะคะ นี่นะคะ การกัดสีของเขาแล้วเขาก็จะมีหูที่หลังใบด้วย อสูรโลกันล้นกระถาง 6 นิ้วเลยนะคะ ต้นนี้ให้ราคาที่250 บาท เขาจะค่อยๆกัดสีนะคะ อันนี้จะเป็นหน้าออกเขียว น้ำตาลอมส้มๆนะคะ ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะสำหรับไม้ตัวนี้ มาถึงไม้ป้ายอีกตัวหนึ่งค่ะ ดารานพรัตน์นะคะ เป็นต้นนี้จะเป็นป้ายสีออกสีเขียวๆนะคะ นี่ค่ะ หลอดใหม่เรามองเห็นความป้ายเขาขึ้นมาชัดเจนแล้วไซส์ฟอร์มอยู่ในกระถางขนาด 6 นิ้วนะคะ ดารานพรัตน์กระถางนี้ให้ราคาที่160 บาทค่ะ ถัดมานะคะพญาขอมดำนะคะ ยิ่งโตยิ่งแก่ ใบจะดำปิดปีเลยนะคะดำเข้มเรื่อยๆ หลอดใหม่มาแล้วนะคะ เขาจะค่อยๆเปลี่ยนสีเรื่อยๆนะคะ พญาขอมกระถางนี้ให้ราคาที่150 บาทค่ะ ท่านไหนที่ชื่นชอบในความ หลากหลายสีสันของบอนสีนะคะ ลองหาเก็บไปสะสมดูได้เลยนะคะ ต้นถัดมาค่ะอันนี้จะเป็นไซส์แม่พันธุ์เลย แต่ว่ายังไม่ได้เปลี่ยนกระถางใหญ่นะคะ เพราะว่าในเรื่องการขนส่งค่อนข้างหากล่องใส่ยากอยู่ ต้นนี้มีชื่อว่าปีศาจแดง ด่างสวยๆ ด่างสวยทุกใบเลยค่ะ เดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนเป็นหน้าดำแดงนะคะ ต้นนี้ด่างชัดมาก ก็ไซส์ล้นกระถาง 6 นิ้วเลยค่ะ เปลี่ยนขึ้น up size ไปที่ 10 นิ้วได้เลยนะคะ ต้นนี้ปีศาจแดงด่างสวยๆ หมุนให้ดูนะคะ ดูนะคะ ความด่างสวยของเขาหลอดใหม่ก็กำลังมาเห็นความด่างชัดเจนเลยไซส์ใหญ่มาก ให้ราคาปีศาจแดงต้นนี้ที่ 580 บาทค่ะ เอาไปทำแม่พันธุ์ได้เลยนะคะ มาถึงไม้ด่างดำแดงอีกต้นหนึ่งโวเคโนนะคะ ต้นนี้หน้าด่างสวยมากเลย เดี๋ยวพื้นใบจะค่อยๆเปลี่ยนดำเรื่อยๆนะคะ ในส่วนที่เราเห็นเป็นสีชมพู ก็จะค่อยๆแดงขึ้นเรื่อยๆ หลอดใหม่นะคะ ที่เรามองเห็นขาวๆแบบนั้นก็คือความด่างของเขานะคะ เดี๋ยวเขาจะเปิดด่างขึ้นมา ก็ใบนี้นะคะ ไม่ต้องนับก็ได้เนาะ เดี๋ยวเขาก็จะทิ้งใบแต่ว่าให้ดูความด่างสวยของเขาโวเคโนกระถางนี้ให้ที่ 180 บาทค่ะ มาถึงไม้ป้ายอีกตัวหนึ่งค่ะ พระยาดำรงนะคะ เป็นไม้พื้นแดงป้ายเขียวค่ะ ป้ายสวยๆแบบนี้เลย อันนี้เป็นใบใหม่นะคะ ยังกางไม่สุด ไม้สร้างหัวแล้วนะคะสำหรับกระถางนี้ แล้วก็ไซส์ฟอร์มสวยๆด้วยค่ะ พระยาดำรงกระถางนี้ให้ที่ 180 บาทค่ะ ไม้ตัวนี้ใบจะขึ้นเงาเลยนะคะ เงาอัตโนมัติตาม เอกลักษณ์ของสายพันธุ์เขาเลย ต้นถัดมานะคะ พระยาดำรงกระถางที่2 อันนี้จะเป็นไซส์ใหญ่กว่า ต้นแรกนะคะ ป้ายมาสวยๆทุกใบเลย อันนี้ค่อนข้างชอบแดดนะคะ ถ้าได้แดดเยอะๆสีสันจะแดงจัดจ้านมากเลยค่ะ นี่นะคะ ไม้ต้นนี้มีหัวแล้ว พระยาดำรงกระถางที่2นะคะ ให้ราคาที่ 200 บาทค่ะ ท่านไหนชื่นชอบไม้ป้ายสวยๆใบเงามันนะคะ ต้นนี้เก็บสะสมได้เลยค่ะ มาดูไม้ใบกลมอีกต้นหนึ่งนะคะ ด่างสวยเลยนะคะ ต้นนี้โรสค่ะ ใบนี้นะคะ เดี๋ยวต้องเด็ดออกนะคะ เก็บไว้ให้ดูความด่างของเขานะคะ ด่างสวยเลยล่ะค่ะ แต่ว่าใบเขาช้ำเนาะ แล้วก็หลอดใหม่กำลังมานะคะ อันนี้ขายตามหน้าไม้นะคะ เพราะว่าใบเขาไม่เยอะ โรสกระถางนี้ให้ราคาที่ 160 บาท ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะ ต้นนี้ถ้าเกิดว่าเลี้ยงในตู้ ใบเขาจะใหญ่มากๆเลยค่ะ ถัดมานะคะ เศรษฐีเงินล้าน หรือปราสาททองด่าง ต้นนี้รับแดดจัดนะคะ ดูนะคะ เปิดใบใหม่มาด่างสวยมาก ก็ถ้า รับแดดจัดพื้นใบจะเปลี่ยนเป็นสีแดงแบบนี้เลย ไซส์ใหญ่ๆเลยนะคะ ฟอร์มโตๆแบบนี้เลย ให้ที่ 200 บาทค่ะ ถัดมานะคะจตุรเทพบอนเหลืองบอนกาบต้นนี้ เป็นไม้ที่กระดูกสวยมากค่ะ นี่นะคะปลงปลูกตั้งแต่เดือน 7 ปี 2565 ค่ะ ไม้สร้างหัวแล้วนะคะ ให้ราคาจตุรเทพกระถางนี้ที่ 200 บาทค่ะ ได้ไปก็ up size รอเปลี่ยนกระถางใหญ่ได้เลยนะคะ ถัดมานะคะ หอคำหลวงค่ะ ก็อันนี้ด่างมาสวยๆนี่นะคะ ด่างเหลืองๆขึ้นที่ขอบ เรียกว่าด่างทุกใบค่ะ ต้นนี้ค่อนข้างชอบแดดนะคะนี่นะคะ ให้ดูความด่างเขา เดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนพื้นใบเป็นสีแดงสดมากๆ ดูขนาดแล้วก็ไซส์ฟอร์มนะคะ หอคำหลวงกระถางนี้ให้ราคาที่ 360 บาทค่ะ ดูนะคะ ใบเบี้ยยังอยู่ครบแล้วก็ด่างสวยเลย อันนี้จะต้องเอาไปอัดแดดหน่อยนะคะ สีสันเขาจะจัดจ้านสวยงามมากเลย ต่อมานะคะ ต้นนี้มณีนาราจะเป็นไม้ที่หน้าสวย ต้นนี้ด่างสวยด่างทุกใบเลยนะคะ ก็ใบนี้จะเป็นใบใหม่นะคะ จะติดด่างเหลืองๆขึ้นมาด้วยไม้มีหัวแล้วค่ะต้นนี้ มณีนาราดูนะคะ ขนาดไซส์ฟอร์มเขาต้นโตเลย ให้ราคามณีนารากระถางนี้ที่ 190 บาทค่ะ ไม้ไซส์ฟอร์มล้นกระถาง 6 นิ้วไปมากๆเลยนะคะ ถัดมาต้นนี้ยังเป็นไม้ใหม่อยู่นะคะ มีชื่อว่าสีรักษา ยิ่งโตยิ่งสวย ยิ่งได้อายุนะคะ จะยิ่งสวยมาก เส้นกระดูกเขานะคะ จากเขียวๆนะคะ จะเปลี่ยนเป็นสีออกโทนดำเลย พื้นใบจากชมพูก็จะอมสีแดงๆนะคะ ขนาดฟอร์มล้นกระถาง 6 นิ้วเลย สีรักษากระถางนี้นะคะ ให้ราคาที่ 400 บาทค่ะ สวยๆเลยนะคะต้นนี้ มาถึงไม้ใบไผ่ต้นนี้นะคะ ไผ่ขวัญสิริ อันนี้เป็นขวัญสิริป้ายนะคะ นี่นะคะ ใบใหม่ขึ้นมาแล้ว ก็ขวัญสิริปกติเขาจะไม่ป้ายนะคะ ต้นป้ายก็จะราคาสูงกว่ากันนิดนึง นี่นะคะ ขนาดฟอร์มสวยเลย ไผ่ขวัญสิริกระถางนี้ให้ราคาที่ 250 บาท เป็นไม้กัดสีใช้ระยะเวลาเลี้ยงนานมากๆค่ะ กว่าจะกัดสีแดงได้เต็มใบแบบนี้ค่ะ ต่อมานะคะ พรพุทธะเป็นไม้เหลืองนะคะ ด่างสวยมากด้วยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นไม้สะดือแดงๆ สังเกตที่สะดือนะคะ ที่จุดแดงๆนี้ เส้นกระดูกก็จะสวย เดี๋ยวพื้นใบนะคะ ก็จะมีการกัดสีชมพูอมแดงๆด้วย ขนาดไซส์ฟอร์มนะคะ ไซส์ไม่เล็กนะคะ พรพุทธะกระถางนี้ให้ราคาที่ 230 บาทค่ะ ด่างสวยหน้าด่างกำลังดีทุกใบเลยนะคะ ต้นถัดมาค่ะ รัตนบารมีเป็นไม้ อันนี้แจ้งตำหนินะคะ มีปลายใบมีช้ำน้ำ เป็นไม้ที่ทำจำนวนให้ด่างได้น้อย เดี๋ยวเด็ดใบนี้ทิ้งก่อนนะคะ ก็คือเก็บไว้ให้ดูความด่างนี่นะคะ ต้นแค่นี้ไม้สร้างหัวและ แต่ว่าเป็นหัวเล็กๆนะคะ สำหรับรัตนบารมีหน้านี้นะคะ สวยเลย รากทะลุก้นกระถางแล้วด้วยค่ะ ให้ราคาที่ 300 บาทค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะสลับสีใบขึ้นมานะคะ สวยเลย ก็วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมคลิปของทางบ้านสวนอันดามาจนจบคลิปเลย มีโอกาสนะคะ หนูจะคัดไม้สวยๆลงมาแบ่งปันให้อีก ในวันนี้นะคะ ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ